สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Plan for Smart Life Podcast คุณอยู่กับเกตพิชยาภาที่ปรึกษาทางการเงิน เอ เอฟ พี ที อี พี นี้นะคะ ก็จะนำผลสำรวจภาคสนาม เรื่องสถานะทางการเงินของประชาชนในภาวะวิกฤตมาฝากค่ะ ซึ่งผลสำรวจนี้นะคะ ได้ตีพิมพ์ในวารสาร ที เอฟ พี เอ Magazine ฉบับที่ สี่ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ จากสมาคมนักวางแผนทางการเงินไทย นายวศินทร์ วัฒนวรกิจกุล นายกสมาคมวางแผนทางการเงินไทย ร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นพดล กรรณิกา ผู้อำนวยการสำนักวิจัยซูเปอร์โพล เสนอผลสำรวจภาคสนาม เพื่อรับทราบถึงความคิดเห็นของประชาชนเรื่องการเงินในภาวะวิกฤต และนำข้อมูลไปใช้ในการสนับสนุนการกำหนดแนวทาง ในการส่งเสริมให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญและคุณค่าของการวางแผนทางการเงินส่วนบุคคลค่ะ ซึ่งจะส่งผลให้ประชาชนเห็นคุณค่าของคำปรึกษาจากนักวางแผนทางการเงิน ซี เอฟ พี ที่มีความเป็นมืออาชีพ ที่จะช่วยแนะนำเรื่องการวางแผนทางการเงินส่วนบุคคลได้อย่างเหมาะสม การสำรวจครั้งนี้นะคะ จะมีจำนวนตัวอย่างทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยห้า ตัวอย่าง โดยเป็นการวิจัยทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ ดำเนินโครงการระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ ผลสำรวจมีดังนี้ในช่วงก่อนเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ พบว่า ร้อยละ สามสิบจุดเก้า และร้อยละ หกจุดห้า ระบุว่ามีความมั่นคง ทางการเงินระดับที่มากและก็มากที่สุดตามลำดับ ซึ่งจะมีถึงร้อยละ หกสิบ เลยค่ะ ที่ระบุว่านับตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ได้รับผลกระทบทางการเงินระดับที่มากถึงมากที่สุด โดยมีเพียงประมาณร้อยละ สิบสี่จุดเก้า และ สองจุดห้า เท่านั้นที่เชื่อว่าหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า ฐานะการเงินจะกลับมามั่นคงระดับที่มากถึงมากที่สุดตามลำดับ เมื่อถามถึงปัจจุบันหรืออดีตนะคะ ความเครียดทางการเงินจะเกิดจากสาเหตุใดบ้าง พบว่าส่วนใหญ่ร้อยละ หกสิบสองจุดห้า ระบุว่าสาเหตุเกิดจากค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันที่ส่งผลให้เกิดความเครียดทางการเงินค่ะ รองลงมานะคะ ความเครียดทางการเงิน ร้อยละ สี่สิบห้าจุดแปด ระบุว่าเกิดจากค่าเช่า ค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถค่ะ ที่น่าพิจารณาก็คือว่าส่วนใหญ่นะคะ หรือร้อยละ หกสิบสี่จุดแปด ระบุว่าความเครียดเรื่องการเงินจะส่งผลต่อด้านสุขภาพจิต รองลงมานะคะ หรือร้อยละ ยี่สิบสี่จุดสอง ระบุว่าความเครียดทางการเงินจะส่งผลให้ประสิทธิภาพในการทำงานลดลง ในขณะที่ร้อยละ ยี่สิบสองจุดเก้า ระบุว่าความเครียดทางการเงิน เอ่อ ไม่มีผลอะไรในการดำรงชีวิตค่ะ และในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาพบว่า ร้อยละ หกสิบหกจุดแปด ระบุว่ามีรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่าย หนึ่งในสามของประชากรนะคะ หรือร้อยละ ยี่สิบหกจุดเก้า ระบุว่านำเงินเก็บออกมาใช้ รองลงมาร้อยละ ยี่สิบจุดหนึ่ง ระบุว่านำสิ่งของไปจำนำหรือจำนองด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อถามถึงความสนใจเรื่องการวางแผนทางการเงิน พบว่า ร้อยละ สี่สิบสี่จุดสี่ ระบุว่าสนใจมากถึงมากที่สุด สัดส่วนรองลงมาคือเกินกว่า หนึ่งในสาม นะคะ หรือร้อยละ สามสิบแปดจุดสี่ ระบุว่ามีความสนใจเรื่องการวางแผนทางการเงินระดับปานกลาง และเมื่อถามถึงพฤติกรรมเกี่ยวกับเรื่องเงินที่ต้องการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงหากสามารถย้อนเวลากลับไปได้ ซึ่งอาจจะนำมาสู่กระบวนการเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเพื่อรองรับปัญหาในอนาคตนะคะ พบว่าพฤติกรรมที่ต้องการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงมากที่สุด สาม ลำดับแรกคือ หนึ่ง เก็บออมเงินให้มากกว่าเดิม สอง จะใช้เงินไม่ประมาทแล้วก็วางแผนทางการเงินให้รอบคอบกว่านี้ สาม จะประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะผอ.ซุปเปอร์โพลกล่าวว่าผลสำรวจครั้งนี้ชี้ให้เห็นว่าแม้ประชาชนส่วนใหญ่ตกอยู่ในภาวะความเครียดและปัญหาทางการเงินเนื่องมาจากค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน โดยกว่าครึ่งซึ่งระบุว่าไม่มีรายได้เพียงพอกับรายจ่าย แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าเมื่อถามถึงความสนใจเรื่องวางแผนทางการเงินนะคะ พบว่าประชาชนก็ยังมีความสนใจเรื่องวางแผนทางการเงินระดับมากถึงมากที่สุดอีกด้วยนะคะ จะมีข้อแนะนำว่าควรมีการให้คำแนะนำเรื่องการวางแผนทางการเงินส่วนบุคคลแก่ประชาชน เพื่อรองรับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำหรือภาวะที่ขาดรายได้ที่อาจจะเป็นปัญหาในอนาคตอีกค่ะ นายกสมาคมนักวางแผนทางการเงินไทยกล่าวว่าความรู้ทางการเงินเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับประชาชนทุกระดับการศึกษาและทุกระดับรายได้ ทุกภาคควร เร่งนะคะส่งเสริมองค์ความรู้เรื่องวางแผนทางการเงินส่วนบุคคลแก่ประชาชนและผลักดันให้เกิดการลงมือวางแผนทางการเงินค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะสังคมไทยในปัจจุบันเป็นสังคมผู้สูงอายุการวางแผนทางการเงินเพื่อพึ่งพาตนเองในวัยเกษียณจึงเป็นสิ่งจำเป็น สมาคมนักวางแผนทางการเงินไทยมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมให้ประชาชนนะคะตระหนักถึงความสำคัญและคุณค่าของการวางแผนทางการเงินซึ่งถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยให้บุคคลมีความพร้อมด้านการเงินแล้วก็สามารถบริหารจัดการทางการเงินได้อย่างเหมาะสมนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ฉุกเฉินเวลานี้นักวางแผนทางการเงิน ซี เอฟ พี ก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญในการช่วยคำแนะนำด้วยค่ะ ในความเห็นส่วนตัวของเกดนะคะก็จากการที่ได้สัมผัสในการวางแผนทางการเงินให้กับลูกค้าแล้วก็ให้บริการให้คำให้คำปรึกษานะคะจะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนทุกคนยังต้องการคำแนะนำอยู่ค่ะไม่ใช่เพียงแต่ผู้มีรายได้นะคะบางคนก็มองว่าคนที่มีรายได้สูงหรือคนที่มีเงินเก็บเงินเหลือเนี่ยต้องการการวางแผนทางการเงินคือบางทีก็ไป มุ่งเน้นนะคะในการวางแผนจัดการเงินของคนที่มีเงินอยู่แล้วนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเกดคิดว่าคนที่มีฐานะปานกลางนะคะที่มีความ มีความเสี่ยงมีความเสี่ยงที่ตอนนี้อาจจะรายได้พอหรือเงินพอมีพอใช้มีความเสี่ยงที่ในอนาคตเนี่ยจะเกิดความผิดพลาดทางการเงินแล้วก็รายได้ไม่พอใช้หรือไม่มีความมั่นคงระยะยาวได้นะคะรวมถึงคนที่ มีปัญหาเรื่องภาระหนี้สินนะคะยิ่งต้องจำเป็นในการวางแผนทางการเงินเข้าไปใหญ่เลยค่ะเพราะว่าเอาจริงๆทุกคนเนี่ยมีรายได้เข้าตลอดเวลานะคะแล้วก็ มีรายได้เข้าตลอดเวลาเนี่ยมันก็ยังเป็นโอกาสนะคะในการที่จะหลุดพ้นจากปัญหาทางการเงินต่างๆนะคะแต่ปัญหาคือว่าเขาต้องรู้ว่าเขาต้องจัดการลำดับภาระหนี้สินตัวไหนก่อนนะคะที่จะค่อยๆเคลียร์ออกไปผ่อนปลนยังไงประคับประคองยังไงนะคะแล้วก็เมื่อมีเงินเข้ามาแล้วเนี่ยทำยังไงถึงจะ ผ่านพ้นหลุดภาวะวิกฤตนี้ไปได้นะคะส่วนคนชั้นกลางนะคะที่ความเป็นอยู่ตอนนี้ถือว่ายังพออยู่ได้อยู่สบายเนี่ยแต่ว่ายังไม่หลุดพ้นในเรื่องของอิสรภาพทางการเงินนะคะก็ยังจำเป็นต้องวางแผนทางการเงินอยู่เพราะว่ามันอาจจะมีบางช่วงจังหวะของชีวิตนะคะที่เจอปัญหาแบบโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาที่ทุกคนเจอก็ได้ค่ะดังนั้นเนี่ยเรื่องของการวางแผนทางการเงินเป็นเรื่องสำคัญนะคะเกดก็อยากจะรณรงค์ในเรื่องของครอบครัวนะคะคิดว่าในเบื้องต้นนะคะในวงระยะใกล้ๆค่ะการให้ความรู้นะคะกันในครอบครัว คำสอนในครอบครัวก็เป็นพื้นฐานสำคัญนะคะคนใกล้ชิดถ้าเกิดว่าใครที่ได้มีความรู้ทางการเงินที่ดีเนี่ยถ้ามีโอกาสก็น่าจะนะคะ เอ่อแบ่งปันให้ความช่วยเหลือคำแนะนำกับกับคนรอบข้างในวงสังคมเล็กๆของเรานะคะหรือองค์กรบริษัทนะคะที่มีพนักงานในความดูแลนะคะถ้าทางผู้บริหารเนี่ยสามารถดูแลเรื่องพวกนี้ให้ความรู้เรื่องนี้กับพนักงานได้ก็จะช่วยได้มากเลยค่ะก็ ไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องรอให้เป็นนักวางแผนทางการเงินมาแนะนำนะคะแต่ทุกคนเนี่ยสามารถหาความรู้ใกล้ๆตัวได้ในคลิปใน YouTube ในต่างๆเนี่ยก็มีเยอะนะคะเพียงแค่ให้ความสนใจนะคะก็ฝากไว้ค่ะว่าภาวะวิกฤตก็อาจจะเกิดขึ้นตลอดเวลาทั้งปัจจัยภายนอกและภายในนะคะปัจจัยภายนอกก็มาจากภาวะโดยรวมอย่างเงี้ยค่ะโควิด สิบเก้า โรคระบาดหรือเศรษฐกิจตกต่ำนะคะปัจจัยภายในก็อาจจะเกิดจากความเสี่ยงในครอบครัวเรานะคะการเจ็บป่วยค่าใช้จ่ายการตกงานนะคะต่างๆก็ฝากเอาไว้ค่ะว่าความรู้ทางการวางแผนทางการเงินเป็นเรื่องสำคัญนะคะขอบคุณที่ติดตามเนื้อหาดีๆของเรานะคะแล้วก็หากมีประโยชน์ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ